สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาทำความรู้จักกับเครื่องผลิตออกซิเจนพกพาของ Drive Medical Devilbiss รุ่น iGo ทู แบรนด์สัญชาติสหรัฐอเมริกากันค่ะ โดยเครื่องรุ่นนี้นะคะมาพร้อมระบบการจ่ายออกซิเจนถึง สอง แบบด้วยกัน นั่นก็คือ Pulse Dose ที่จะจ่ายเป็นจังหวะอัตราการหายใจของผู้ป่วย และ Smart Dose ที่เป็นลิขสิทธิ์เฉพาะของ Drive Medical โดยโหมดนี้นะคะจะปรับเปลี่ยนการจ่ายออกซิเจนอัตโนมัติตามลักษณะการหายใจของผู้ใช้งาน ไม่ว่าจะหอบเหนื่อย หายใจเร็ว หายใจช้า เครื่องจะปรับเปลี่ยนแบบเรียลไทม์เลยค่ะ และนอกจากนี้นะคะ ตัวเครื่องยังจะออกแบบมาให้สามารถใช้งานได้ทั้งไฟบ้าน ไฟรถ และยังมีแบตเตอรี่ที่ standby ได้สูงสุดถึง สามจุดห้า ชั่วโมง และยิ่งไปกว่านั้นนะคะ ยังสามารถใช้งานบนเครื่องบินได้อีกด้วย เพื่อให้ใช้งานหรือว่าทำกิจกรรมต่างๆ ได้อย่างไม่สะดุดไม่ว่าเป็นกิจกรรมในบ้าน หรือว่ากิจกรรมนอกบ้านนั่นเองค่ะ เรามาดูในส่วนของอุปกรณ์การใช้งานที่ให้มากับตัวเครื่องเลยนะคะ อย่างแรกนะคะก็จะเป็นคู่มือการใช้งานค่ะ สายให้ออกซิเจนแบบเสียบจมูกค่ะ และในส่วนของอะแดปเตอร์นะคะ ก็จะมีให้สำหรับทั้งใช้ไฟในบ้านและก็ไฟในรถยนต์เลยค่ะ ถัดไปก็จะเป็นตัวแบตเตอรี่ค่ะ และอย่างสุดท้ายก็จะเป็นกระเป๋าที่ใช้สำหรับพกพาค่ะ ในส่วนของหน้าจอแสดงผลนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยแถบสถานะแบตเตอรี่ค่ะ ตัวเลขระดับอัตราการจ่ายออกซิเจน และสัญลักษณ์การแจ้งเตือนอื่นๆค่ะ ถัดมาในส่วนของปุ่มการใช้งานนะคะ ก็จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด ห้า ปุ่มค่ะ ก็จะมีปุ่มสำหรับเปิดปิดเครื่อง เปิดปิดเสียงการแจ้งเตือน ปุ่มเข้าสู่โหมด Smart Dose ค่ะ แล้วก็จะมีปุ่มปรับระดับอัตราการจ่ายออกซิเจนค่ะ ในส่วนของการใช้งานนะคะ อันดับแรกให้ทำการเช็คสถานะแบตเตอรี่นะคะ ด้วยการกดปุ่มนี้แล้วก็ดูแถบไฟสถานะนะคะ เมื่อทำการเช็คแล้วนะคะ ว่ามีไฟเพียงพอต่อการใช้งานก็ให้ทำการใส่แบตเตอรี่เข้าสู่ตัวเครื่องได้เลยค่ะ หลังจากใส่แบตเตอรี่เสร็จแล้วนะคะ ก็ให้ทำการกดปุ่มเปิดเครื่องได้เลยค่ะ แล้วก็รอให้เครื่องประมวลผลเพื่อปรับระดับออกซิเจนนะคะ รอจนกว่าจะมีสัญลักษณ์ติ๊กถูกที่บริเวณนี้ค่ะ แสดงว่าความเข้มข้นของออกซิเจนเนี่ยพร้อมใช้งานแล้วค่ะ และในส่วนตัวเลขบนหน้าจอแสดงผลนี้นะคะ ก็คือระดับการจ่ายออกซิเจนนั่นเองค่ะ หากต้องการปรับระดับการจ่ายออกซิเจนนะคะ ก็สามารถทำการกดปุ่มบวกลบตรงนี้นะคะ เพื่อปรับระดับได้เลยค่ะ รุ่นนี้นะคะสามารถปรับระดับการจ่ายออกซิเจนได้ตั้งแต่ หนึ่งถึงห้า ระดับด้วยกันค่ะ แล้วก็ในส่วนของโหมด Smart Dose นะคะ สามารถทำการกดปุ่ม เอส ดี ตรงนี้ค่ะ แล้วก็จะมีสัญลักษณ์ เอส ดี ขึ้นตรงนี้นะคะ แสดงว่าเข้าสู่โหมด Smart Dose แล้วค่ะ ในโหมด Smart Dose นะคะ จะปรับแรงดันออกซิเจนอัตโนมัติตามการหายใจของผู้ป่วยค่ะ วิธีดูแลรักษาหลังการใช้งานนะคะ ก็จะมีเน้นย้ำอยู่ สอง ส่วนด้วยกันนะคะ ส่วนแรกก็จะเป็นในส่วนของสายแคนูล่าหรือว่าสายให้ออกซิเจนแบบเสียบจมูกนะคะ สายนี้นะคะแนะนำว่าให้ควรเปลี่ยนทุกๆ หนึ่ง เดือนขึ้นอยู่กับการใช้งานค่ะ แล้วก็ส่วนตัวเครื่องนะคะ ก็สามารถใช้ผ้าชุบน้ำบิดหมาดๆนะคะ แล้วก็ใช้ผ้าแห้งเช็ดตามให้แห้งก่อนนำกลับมาใช้งานได้เลยค่ะ